พี่ฉอดลั่นเพราะภาพนี้เชียว เล่นเอางานเข้าไลน์สายแทบไหม้ แฟนๆเฮกันลั่นหลังจากกระเช้าสีดา ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ระงับการถ่ายทำมากว่า สอง เดือน เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถถ่ายทำต่อ แต่ล่าสุดเหล่านักแสดงในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น ปีเตอร์คอป ดาเลนดัน นุ่นวรนุช ก๊อตจิรายุ และกรีนอัษฎาพร ต่างก็โพสต์ภาพรวมตัวกันจนแฟนลุ้นตามว่า อาจจะมีการเริ่มต้นถ่ายทำอีกครั้ง ซึ่งส่งผลให้ประเด็นนี้ฮอตและร้อนฉ่าจนใครๆก็สนใจ อยากรู้อยากเห็น ทวงถามไปถึงผู้จัดอย่างพี่ฉอดสายทิพย์ จนเจ้าตัวบอกภาพเดียวทำลายแทบไหม้ โดยพี่ฉอดโพสต์ภาพของเหล่านักแสดงละครเรื่องกระเช้าสีดา และข้อความว่า เพราะภาพนี้เชียว วันนี้รับโทรศัพท์ตอบไลน์ทั้งวัน คิดถึงกันแหละดูออก แล้วเจอกันนะคะ แฮชแท็กกระเช้าสีดา แฮชแท็กช่องวันสามสิบเอ็ด